สวัสดีค่ะ ช่องฉันทนา พานัว อาหารนัวๆจากแม่สู่ลูกค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทำยำหมูยอน้ำปลาร้า นี่ค่ะ หมูยอที่เราเลือกมาเป็นชนิดแผ่น เพื่อนๆจะใช้เป็นแผ่นเป็นกลมเป็นแท่งเป็นอะไรได้หมดเลยนะคะ รสชาติอะไรก็ได้นะคะนี่เองค่ะ จะมีหอมใหญ่ มะเขือเทศ มะนาว ผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดต้ม กระหล่ำปี ถ้าไม่ใส่ไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือใส่แครอทหั่นฝอยแทนได้ แล้วก็พริกสดตาม น้ำปลาร้าปรุงสุก ถั่วลิสงคั่วแล้วก็กุ้งแห้งได้เลย คือน้ำมะขามเปียกปรุงรสของเราแสนอร่อยนี่เองทำได้หลายเมนูมากเลยนะคะ เอามาเตรียมเครื่องยำกันนะคะ ค่ะเรามาหั่นเครื่องยำเตรียมยำกันเลยนะคะ พอดีต้องขอโทษด้วยนะคะ มือถ่ายไปออกกำลังกายซะแล้ว ก็มีหมูยอที่เราพูดถึงนี้ค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นขนาดนี้นะคะ แล้วก็จะมีข้าวโพด ก็มีมะเขือเทศ เราหั่นเหมือนยำเนี่ยค่ะ หอมใหญ่ ผักชีใบเลื่อย แล้วก็จะมีมะนาวนะคะ งั้นเราเตรียมยำกันเลยนะคะ ของเราจะไม่มีสูตรตักตวงบอกอะไรนะคะ เพื่อนๆ คือถ้าเกิดว่า เราจะใช้ปริมาณคือกินน้อยกินมากก็กะได้เอาเลยนะคะนะเราชอบเผ็ดเราก็จะใส่นี่ เราใส่ไปหมดเลย นะคะ เราใส่ไปหมดเลยนะคะ ใส่พริก ประมาณถ้าจำได้ก็ประมาณ 7-8 เม็ดนะคะพริกเม็ดใหญ่ๆ แล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกนี่เราใส่ไปก่อนหนึ่งเราใส่ไปก่อนแค่1ทัพพีก่อนนะคะ นี่ค่ะเป็นไงคะเพื่อนๆสีสัน แล้วเราก็ตามด้วย น้ำปลาร้านะคะ ใส่ไปน้ำปลาร้าไป1ทัพพีก่อนดีกว่านะคะ1ทัพพี นี่ค่ะน้ำปลาร้าเดี๋ยวถ้ารสชาติเราไม่ถูกใจไงเราค่อยเพิ่มใหม่ดีกว่านะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็ ใส่มะนาวค่ะ มะนาวนี่เราบีบใส่ลงไปเลยนะคะ แต่เราไม่ชอบใจหรือว่าชอบรสไหนเราค่อยชิมเราก็ปรุงอีกทีนะคะเพื่อนๆ อันนี้มาใส่มะนาวไป3ชิ้นนะคะ เราจะใส่ไปเลยก็ได้ สวยดีค่ะ นี่ค่ะ เราก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวขอชิมแป๊บหนึ่งนะคะ รสชาติว่าจะถูกใจไหม นัวเลยค่ะเพื่อนๆ เราขอเติมน้ำปลาร้าอีก สักทัพพีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ก็โอเคแล้วนะคะเพื่อนๆดูสีสันค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็มาใส่ เครื่องได้เลยค่ะ มะนาวนี้เราจะใส่ไปเลยก็ได้นะคะเป็นสีสันสวยๆได้เลยค่ะ แล้วก็จะใส่หอมใหญ่ มะเขือเทศ นะคะหมูยอ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ ที่เตรียมไว้ แล้วก็มีข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะแล้วก็คนให้ค่ะคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะสีสัน ทำง่ายนะคะเพื่อนๆนี่เราไปซื้อเขานี่แบบแพงนะคะแล้วก็ได้นิดเดียวเองนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆนี่สูตรนี้อร่อยมาก นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่สุดท้ายก็คือผักชี ไปด้วยเลยนะคะ ผักชีไปด้วยแล้วสวยไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนๆสวยไหมเอ่ย สวยไหมคะ สวยมากค่ะนี่ค่ะสวยรสชาติน่ากินมากเลยค่ะ สีสันแซ่บมากเลยนะคะ นัวๆเลยค่ะนะเรามาเสิร์ฟใส่จานดีกว่านะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ หั่นกะหล่ำปีหน่อยนะคะ อันนี้เราจะไม่หั่นฝอยเนาะเราจะหั่นเหมือนว่าไว้แก้ม กิน ไปด้วยอย่างนี้นะคะ จัดแต่งจานด้วยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่เลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ อยากให้ทุกคนได้กินแล้วได้ลองด้วยมากเลยค่ะ มันแบบ สุดๆอะค่ะ นี่ค่ะ มือนี้ก่อนทำอาหารล้างทุกครั้งแล้วนะคะก็โรยถั่วเลยค่ะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ก็มีกุ้งแห้งค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะน่าทานไหมคะ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะช่องฉันทนาพานัวค่ะสวัสดีค่ะ